นี่ดูรถคันนี้สิโอ้โห ไม่แพงหรอกคันนี้ถูกมาก เพราะว่า ไม่มีหลังคาให้เราไปตากแดดตากฝนโอ้ย ให้ผมยังไม่เอาเลย ให้ฟรียังไม่เอาเลยเนี่ยแต่ไม่มีใครให้ ให้ก็อาจจะเอาก็ได้โอ้โห แล้วเวลาจะไปซื้อของเอามาปิด หลังคาปิดอะไรดู VM อย่างนี้เคยเห็น คันหนึ่งหน่วยสิบร้อยพันหมื่นห้าหมื่นหกเองเฮ้ยไม่ใช่ ไม่แน่ใจราคานะครับ ขี้เกียจไปดูรถแพงๆไม่เอา คันนี้เท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน5.2 ล้าน ซื้อไปทำไมวะ ผมเอารถเครื่องแน่นอนกว่า คิดดูรถเครื่องผมยังขี่มาถึง เมืองทองธานีวันนี้ได้เลย ไม่ใช่ของเล่น นี่ดูคันนี้ หน่วยอ้าวเท่าไหร่วะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้โห15 ล้านทีเดียวเจียวดู คันนี้15 ล้านนะครับ ผมมาไปกินดอกดีกว่า คันนี้ก็เหมือนกันนั่งได้แค่2 คนเอง เนี่ยโอ้เราซื้อไปสู้ปิกอัพ4 ประตูผมดีกว่า คันนี้มันสีมันแจ๊ดไปผมต้องใช้สีดำ คันนี้ไม่แพงครับเดี๋ยวผมนับให้ท่านดูนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น14 ล้านกว่าก็คือ15 ล้านนะครับคันนี้ เห็นไหม15 ล้านนี่ ไม่แพงไม่แพงถูกๆดูโอ้โห คนเยอะมากเลย รถมันค่อยแพงเนาะถูกๆไม่ค่อยแพงเลยรถ ดูนะครับเงาแวบเลย อันนี้เช็ดตลอด แมลงวันตกตายไปหลายตัวอันนี้ มันลื่นอยู่แถวๆเนี้ย เพราะว่าไปบ้านเรานะ ไม่ลื่นเลย คันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดู4 ล้านครับตัวเลขกลมๆ3 ล้านกว่า ถ้าดู คนดูเยอะเหมือนกันเว้ย ทีแล้วพวกนี้คนรวยเหมือนกันนี่หว่า คนรวยเยอะมากเลยแล้วไปดูญี่ปุ่นดีกว่า เดี๋ยวก็รู้ว่าดีหรือไม่ดี ให้ดูครับมียี่ห้อแปลกๆเยอะเลยนี่ ดูแล้วรีบไปดีกว่าเพราะไม่มีปัญญาไป ซื้อมาหรอก ผมอย่างเก่งก็รถเครื่อง รถเครื่องก็เที่ยวทั่วไทยแล้ว อันนี้ยี่ห้อ Mazda นะครับ มันใช้เครื่องหมายอะไรของมัน เราไม่สนใจรถ เราสนใจรถเครื่อง นี่ Mazda คันนี้เท่าไหร่ 500,000 เองไม่ใช่แล้วครับ คงจะไม่ใช่แน่นอน คันนี้ก็สวย Mazda นี่ Mazda มันทำไมทำเครื่องใหม่นี้วะ New Mazda CX30 ราคา ส่วนลด100,000เข้าใจว่ารถคันนี้100,000เพราะเรื่องรถยนต์ผมไม่รู้เรื่องเลย รู้แต่รถเครื่อง เพราะผมไม่เคยขับรถเลย ขับแต่ขี่แต่รถเครื่อง ไม่มี ปัญญาไปซื้อกับเขาเลย คิดแล้วผมนี่ แย่เลย ขี่แต่รถเครื่องแล้วก็เดินสองอย่างเท่านั้น ดูครับ ดูแล้วกันรถ Mazda สวยมากเลย ดูเยอะแล้วดูเยอะแล้วงงนะครับงงมากเลย มันก็เช็ดตลอด ไม่ให้แมลงวันเกาะเลย นี่ท่านดู Mazda โอ้แล้วดูคนดู โอ้ฮุนไดก็มี <coughs> เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวถ้ามีรถเครื่องเดี๋ยวไปดูรถเครื่องดีกว่า อันนี้อะไร อันนี้รถ Honda นี่ ยอดนิยม Civic ไม่บอกราคาซะด้วย <coughs> Honda คนนิยมมากเลยครับท่านดู <coughs> Honda นี่ คนจะแน่น ท่านดูครับแน่นมากเลยท่าน รถยอดนิยมนะครับ แม้ถ้ารถเครื่องก็ยังใช่ รถเครื่องก็ยังใช่เลยครับ ก็เป็น Honda วันนี้ไม่เห็นรถเครื่องเลย นี่ดูครับโอ้โห คนเยอะมากเลยแล้วไปดูกันเล่นอะไรกันไปดีกว่าไป ไปเลยเขาเล่นอะไรกันวะ Honda สวย
ที่เขาเอาไอ้นี้มา
Honda สวย นี่ก็ใส่หัวอะไรเดี๋ยวไปดูกัน นี่เขาเล่นอะไรเดี๋ยวไปดู Honda ใช่ไหม Next นี่อะไรยี่ห้อ ไม่เคยเห็นไม่มีคนดูเลย รถจีนฝั่งนั้นยังเยอะเลย ฝั่งนี้เหงาหงอยเลยไม่มีคนดู แต่เดี๋ยวก็ขายดี กูดกูดอะไรวะกูด กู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  โอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะไม่รู้จัก ตัวอะไรวะ กู โอ้ไม่กู กูคืออะไรกู ดูแล้วหมด ดูแล้วผมต้องถอนหายใจนะครับ ไปดูรถเครื่องดีกว่ารถเครื่อง โหถ้วยเยอะมากเลยอันนี้คืออะไร MG สัญชาติอังกฤษ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีรถ4ประตูด้วย ดูครับเดี๋ยวผมให้คน ข้ามผมก็จะข้าม นี่4ประตูสวยมาก MG เป็นรถ อังกฤษนะครับเห็นไหมครับถ้าเราซื้อรถไปแล้วจะได้แถมถ้วยคนละอัน เห็นไหมคนละอันคนละอันเลยแจกไปเลย MG อันนี้คนดู ปิกอัพ4ประตู ไฟสวยดิ น้ำมันเติม MG นะครับ MG คนนิยมใครนิยมมันนะครับ นิยมใครนิยมมัน นี่ก็ MG คนจัด โปรยเงินแหลกเลยให้เขา คนจัด รวยเละเลย นี่ใครๆก็มาดูนะครับ มาดูแล้วมาดูราคา ดูราคาแล้วก็มาดู เปรียบเทียบหลายอย่าง ซึ่ง คนก็จะมาดูกันแล้วก็เจ้าของรถ ค่ายรถยนต์ก็มาสอดแนม มาดูอะไรหลายๆอย่าง เพื่อจะปรับปรุง กับ สู้กับคู่ต่อสู้อะไร เห็นไหมครับ คนดูกันเยอะเลย MG นี่ ถือว่าใช้ได้ MG สัญชาติอังกฤษนะครับ นี่อันนี้อะไรไม่รู้ ยี่ห้อแปลกๆนะครับ ทีนี้มาถึง BYD รถที่คน เมืองไทยซื้อกันเยอะ ยี่ห้อนี้ถือว่าดัง ดังทีเดียวเลยไม่แพงด้วย เนี่ย690,000 7ตีไป700,000ก็ได้รถคันหนึ่งละ อะไรก็ไม่รู้นี่
ก็เหลือแค่
แต่ผมมองแล้วชอบ รถที่ พื้นๆไม่เอาแปลกๆเนี่ยดู BYD
เดี๋ยวจะเจอ
700,000ดูแล้วกันเห็นไหม 800,000 อันนี้ค่าเท่าไหร่ 850,000 850,000 ก็ได้รถคันหนึ่ง หยวนน่ะ อะไรก็ได้ อันนั้นโตโยต้าเดี๋ยวข้ามไปดู โตโยต้าดีกว่าไหม แล้วเดินให้รอบก่อนดีไหมแต่ผมจะเดิน เร็วๆเลยนะครับนี่ BYD นะครับ BYD รถยอดนิยมเมืองไทย รถสัญชาติจีน แต่ว่ายี่ห้อนี้ดัง ในเมืองไทยนะครับ มาดูอันนี้ ยังคงเป็น BYD แน่เลย 800,000 เอง BYD เห็นไหมครับ BYD 800,000 บาทเห็นไหม 800,000 บาท 800,000 บาท อันนี้ 990,000 อันนี้สวยกว่า อันนี้เนาะ สีสวยด้วยดู BYD 1 ล้านครับ 990,000 ตีไปล้านหนึ่ง เห็นไหมครับคนก็มาดูกันใหญ่เลย ทำไมคนมันรวยนักวะ ทำไมเขารวยนักวะ กูไม่เข้าใจเลย อันนี้ข้างบนเก็บของเวลานำเที่ยว เวลาเที่ยวก็ใช้นะครับ ข้างหลังก็ BYD ใช่ไหมโอ้โหยี่ห้ออะไรเต็มไปหมด เดนซ่า โอ้ นี่ครับเดนซ่า นี่เดนซ่า09รถแปลกเว้ย ทำไมมันสร้าง เดี๋ยวนี้รถมีเยอะยี่ห้อจริงๆ เห็นไหมสวยด้วยนะดู เอาไว้เที่ยวดูข้างบนเก็บของด้วยเห็นไหม นี่ดู เงาวับ แมลงวันลื่นตกแน่เลย อันนี้อะไร จีนอีกแล้ว อันนี้ก็จีนอีกแล้วดู เว กับ69เราดีเร็วดี ดูเร็วๆนะครับ จะได้ดูได้เยอะๆ TWM ดูว่าทำสวยเนาะ 600,000 บาทเอง อันนี้อะไร อันนี้อะไรอันนี้ 900,000 อันนี้ 900,000 ดูครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปดูอีซูซุมั่งเว้ย นี่ดู พันหมื่นแสน1 ล้านบาทขาดตัว ต่อเขาได้ไม่เป็นไร เขาไม่ลดเดี๋ยวผมลดให้โอ้โห สบายเลย เดี๋ยวนี้มอเตอร์โชว์ไม่มีนางแบบแล้ววะ แล้วนี่อะไร ท่านดูมอเตอร์โชว์นะครับ ตอนนี้ไม่มีนางแบบตกงานเลยนะครับ เรามาดูรถแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูให้หมดแล้วดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ยี่ห้ออะไร แรปเตอร์ ทำไมแรปเตอร์วะ ฟอร์ดนี่ครับฟอร์ด เราไปดู จนหมดเลยเดี๋ยวไปดู ให้หมดเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีนางแบบแล้วไม่มีการ อะไรเลย นี่ดู รถนี้ก็ ยี่ห้ออะไรปอร์เช่ อันนี้น่าจะไม่แพงเพราะว่า ประตูมีแค่2ประตูเอง ประตูมีแค่2ประตู เข้าไปนั่งก็ อึดอัดนะครับรถยีให้ผมยังไม่เอาเลยเชื่อไหม เพราะไม่มีใครมาให้ผมหรอก อันนี้ต้องคนรวยจริงๆ พวกรวยรวยแล้วก็ ชอบฟู่ฟ้าแบบนี้ พวกรวยแล้วก็พวก หนุ่มๆสาวๆเจ้าของกิจการจะแก่ๆจะไม่ค่อย อะไรอันนี้ต้องหนุ่มสาวๆ ประเภทดาราหนังไม่ใช้กัน ไม่สวย อันนี้เบนซ์อีก เบนนิว CLA เมื่อกี้เราดูเบนซ์แล้วเราไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่า เพราะว่าเราขี้เกียจแล้ว
ได้เลยค่ะ
มีรถเครื่องไหมวะเราไปดูรถเครื่อง เบนซ์นะครับ ผมดูนะครับ ผมดูรถเบนซ์นี่คล้ายๆเครื่องบิน เหมือนหมาเห็นเครื่องบินอะไรประมาณนี้ เห็นไหมครับ อย่าไปดูเราไปดูรถอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าเหมือนกับเห็นเครื่องบินยังไงอย่างนั้นเลย นี่ดูอันนี้เลย อาวาเอาอ่านว่าอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก ชื่อมันไม่ครบคำอ่านยากจริงๆคันนี้ก็สวยนะครับ มี ท่านดูคนเยอะมากเลย เห็นไหมครับ ผมให้ท่านดู มอเตอร์โชว์ นึกว่าจะมีรถเครื่อง ก็ไม่มีรถเครื่องให้ดู นึกว่าจะมี นางแบบก็ไม่มี ก็ให้ท่านดูได้แค่นี้ เขาดูอะไรเล่นรายการไม่รู้บนเวที เราไปดูไม้ สิบ พันหมื่นแสนล้าน พันหมื่นแสนล้านล้านห้านะครับ1,500โอ้ คนนั่งก็ชอบนะครับ คนนั่งก็ชอบ เราไปดูเขาเล่นเกมกันดีกว่า นี่ก็เล่นลาย นี่ ดูเขามีอะไรผมไม่รู้เลย เห็นก็ถ่ายกัน อะไรของมัน มันคืออะไรดาราใช่ไหม ผมไม่อ๋อแมวแมว ดูแมวเองนึกว่าดูอะไร แมวอะไรสวยจัง เซ็นอะไรไม่รู้ แมวสวยมากเลยดูแมวสองตัว โอ้ยแมวน่ารักมากเลย อุ้มไปแล้ว เซ็นอะไรไม่รู้ Sharing the future แบ่งปันอนาคต ใช่ไหมเอ่ย ดู โอ้ยแมวน่ารักจังเลย เดี๋ยวลองถ่ายไปดูซิเป็นยังไง
เดี๋ยวพิมพ์ให้
เนี่ยดูอันนี้เขาบอกยี่ห้อดีพอ L07 โหเดี๋ยวนี้โคตรเยอะเลย ท่านดู ผมว่า เยอะมากเลยนะครับพอแก่เพียงดีกว่า มาดูแค่นี้ก็พอแล้ว คนจะซื้อค่อยมาดูงงหมดไม่มีรถเครื่องเลยนะครับ เราก็ดูได้แค่นี้แหละ อีซูซุมีอีซูซุแล้วไปดูดีกว่า ไปเดินไปดูอีซูซุ อีซูซุแล้วไปดู เดินข้ามตรงนี้ก็ได้ดีวะ